ยาย เจ้าเห็นผู้ชายคนนั้นบ่
คนไหน
อยู่ในตลาดร้านเนื้อน่ะแหม
อันบักมากับเมียหั่นน่ะ
มากับเมียจั่งใดน้องสาวเขายาย
มันมากับเมีย
เจ้าฟังข่อยก่อนสิว่าเมียเขาเด้อ มันบ่แม่นเมีย มันเป็นน้องสาว คันมันเป็นเมียอีหลีมันสิบ่เฮ็ดจั่งซี้ใส่ข่อย
มึงสำคัญโตไปเอง
บ่ยาย เขาแบบ เขาเฮ็ดจั่งซี้แล้วคือเขามักข่อย ข่อยเข้าใจอยู่ว่าข่อยงามจนแบบผู้ชายมองซี้นะ ข่อยแต่งตัวบ่เรียบร้อยเลย
เอาหยังมาหมั่นวุ้นเส้น
เอาหน้าข่อยนี่ล่ะยาย แต่อีหลีเขามักข่อย เจ้าต้องไปจีบเขาให้ข่อย
บ่ บ่ บ่
เอา
เขามากับเมีย
ก็ข่อยมักเขา มากับเมียก็ซ่างหัวปอดมันเปียงให้ข่อยมักเถาะ ไปจีบเขาให้ข่อยแหน่
บ่ บ่
เอายาย หล่ออีหลี ข่อยสิบอกส่วนสูงเขา เทิงสูง หัวเกรียนๆ อีกอย่างหนึ่งข่อยมักแฮงเป็นทหาร ข่อยมักหลาย อมของหลวง <laughs> เจ้ามักบ่
บ่ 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 อีหลีว่ามึงนี่หลายละ ไปหลาย ไปหลาย
บ่
อีหลี
ข่อยเว้าอีหลี อีหลี เอื้อยเจ้าต้องเชื่อข่อย เออ ยาย เว้าแล้วเจ้าก็เห็นอีนั่นบ่
อีใด
อยู่ร้านเนื้อนำกันนั่นน่ะ
อีห่านั่นน่ะบ่
เออ
อีเสียงดังๆ เรียกร้องความสนใจหั่นติ
เออ
กูสั่งเนื้อแม่ค่ะ 2 โล
เออ
สิเอา 8 โลให้ มึงเห็นบ่
นั่นล่ะ เขาสับสนย้อนมันผู้เดียว ข่อยอยากบอกอยู่ เบิ่งดูล่ะ งามแน่กะไค ข่อยละงึดมันสู้ข่อยบ่ได้จักเม็ดปะดินน่ะ
แม่นแม่น
เบิ่งยาย ผิวแทนๆ ซะล่ะ อวบๆ เออ
โอ้
ยาย ขอเรื่องเด็ดเลย รอยสักอยู่แขนมันนั่นแหม มันบ่รู้ว่ามันสิสักเฮ็ดหยัง สักอือลืดอลาดไว้ ข่อยบ่เข้าใจมัน บัดนี้หน้าเอิกมันคือกัน มันสิสักเฮ็ดหยัง ยาย อีกอย่างหนึ่งว่าผาดนม นมมันน่ะ มันจะสิเฮ็ดมาหยังให้มันสวดมันพูนมันโพ เสื้อมันก็ใส่โตน้อยๆ จิๆ ซะละยาย นมมันเนี่ย สวดออกสวดออก มันบ่เห็นใจคนบ่มีนมจักเม็ด ข่อยละงึด งึดอีหลี มันกล้าใส่จั่งซี้มาตลาดได้จั่งใด ข่อยบ่เข้าใจ
เออ กูก็บ่เข้าใจมันคือกันว่า ฟองน้ำติ คือบ่มีเลย มึงเบิ่งแต่เนื้อ
โอ้
บ่มีเลย
แม่น
บ่มีเลยเด้มึง
เออ
เออ หน้านี่บานแฉ่งปานกระด้ง แขนลำใหญ่ๆ สะดึกว่า
เนาะ
สันนี่ใหญ่ๆ โอ้ย เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่ง อันนี้สำคัญเลย
อันไหนยาย
ขานี่กว่ามันกกต้นตาล อีหลี เหลียวเบิ่งขาลายบ่ลาย ลายคักลายแน่ ยังกล้าใส่ขาสั้นๆ มา
อีหลี มันจะใส่มาหยังได้ขาสั้นๆ จำนอมันน่ะนะเนาะ
หั่นล่ะ
ข่อยบ่เข้าใจ เออ ข่อยละเงือดมันแล้วใส่หยังยายเซอร์บ่ห้อยสักมันเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็บ่ปกปิดเลยยาย
อืมกูก็ว่าอยู่
ข่อยอยากสิฮ้องไห้
อืม สันมันก็ใหญ่ๆดอก
เฮ้ย
อิหยัง
อิหยัง
ฟังสูโดนแล้วดิ
อิหยัง
อิหยัง
สูเว้าพื้นไผเป็นจังไดก็อีนั่น
อีนั่นติพี่บ้านข่อยสิบอกสู่ฟัง
อืม
รอยสักมันน่ะอยู่เหงาแขนมันเนี่ยข่อยบ่รู้มันสิสักเฮ็ดหยังแหม
เดี๋ยว
อยู่หลังกูเนี่ยเต็มไปเบิด อีกอย่างนึงเสื้อสายเดียวมันน่ะข่อยบ่ฮู้ว่ามันสิใส่มาเฮ็ดหยังนมมันสวดผู้ใหญ่บ้านเข้าใจบ่นมมันสวดโพดจังซี่นะแล้วกางเกงน่ะมันใส่สั้นๆเหมือนใส่กางเกงในยางเลยนะเนาะ
เดี๋ยว แล้วอีนั่นเป็นจั่งใดอีก
อืม แบบ หน้ามันนี่บานปานกระด้ง อีหลี
เป็นจั่งใด
แล้วก็สันมันนี่ใหญ่ๆใหญ่กันบ้านใหญ่กันเมือง ใหญ่คือผู้ชายเนี่ย
อืม
ลำแขนมันก็โอ้ย กลัวมัน เห็นว่าจะเห็นต้นยางต้นนี้วะ
เห็น
นี่แหละซ้ำนี่ล่ะ
แหม
ขาก็ใหญ่ๆติ
กกขานี่ ซ้ำลำต้นตาล
ใส่วิ่งนั่งขึ้นดีๆดู
ขาลายๆดอก
เบิ่ง
มันซ้ำบ่ผู้ใหญ่บ้าน มันซ้ำขาข่อยนี่หว่า
ขามันก็ลายๆ
กูว่าสูบ่ได้เว้าให้เขาดอก
เอา
เว้าให้เขายังว่า
ก็บอกให้เขา
กูเบิ่งแล้ว สูน่ะเว้าให้กัน
เอา
ไผว่าข่อยบ่เคยเว้าให้เจ้าได้ยาย
มึงอะล่ะมึงเว้าก่อน
กูข่อยบ่เคยเว้า
มึงเว้า
อีหลีข่อยบ่เคยเว้ายายข่อยบ่เคยเว้าเจ้าว่าเจ้ามีรอยสักนมใหญ่สวดโปดปานนี้
มึงเว้ามึงฟองน้ำ
อีหลี อีหลี
นั่น
แปลว่าเจ้าเว้าให้ข่อยคือกันบ่นี่
กูไม่ได้บอกให้มึงกูเปรียบเทียบ
นั่นเห็นบ่เจ้าก็บ่ได้เว้าให้ข่อยข่อยก็บ่ได้เว้าให้เจ้ายาย
เออสรุปคือมัน
แม่น คือมัน
ต่อไปน่ะก่อนสิเว้าให้ผู้ใดหัดตักน้ำใส่กะโหลก แล้วไปวางไว้ในป่าไม้
บ่ซ่องหรอก
เนาะ
ยุงลายมันสิเข้าไปไข่
ซ่องแต่กระจก
เฮาก็สิบ่เป็นยุงลาย <laughs> สู้เว้าให้กัน
บ่ได้เว้า
โอ้ย
เออนั่นสวกตา
นกเค้าท้วงตากันเนาะสูเนาะ
เขาบ่ได้เว้าให้กันเนาะยาย
เออ
เขาบอกให้อีนั่นแหม
บอกให้มัน
อีห่านี่มันมีรอยสักขนาด
ไปยองมันบ่
เออ
ไปยองบ่ยองพี่อายกูนี่ก่อน
ไป ข่อยเอาก่อน ข่อยเอาก่อน พ่อใหญ่บ้าน
ไป
เว้าแล้วอัน ขอจักหน่อยแหน่
ขอหยังวะเนี่ย
เอาขอ จักหน่อยแหน่
โอ้ย
เอาบ่เอาบ่
เอาก่อนซะ แต่ว่าเว้าไปแล้วมันเว้าให้อีนั่นหรือเว้าให้กูวะ เว้ามานี่ตรงกูเบิดเลยเด้ โอ้อีห่านี่ล่อด่ากูเซย อีหมาเอ้ย